สวัสดีครับอยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones ครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพลที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับที่มีความเกี่ยวข้อง กับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองและในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักเฮกเจียวนะครับผมเฮกเจียวเนี่ยนะครับก็เป็นขุนพลในสังกัดวุยก๊กนะครับแล้วก็มี เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่มีความเก่งกาจในเรื่องของการบัญชาการรบนะครับผมในเรื่องของการตั้งป้อม นะครับที่มีความเก่งสามารถมากๆนะครับผมขนาดขงเบ้งอ่ะ ยังไม่สามารถที่จะปราบนะครับเฮกเจียวได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลายคนก็จะบอกว่าเนี่ยเฮกเจียวเนี่ยนะครับผู้ปราบขงเบ้งนะฮะนะครับผมก็ เฮกเจียวเนี่ยนะครับสามารถที่จะ นำกองทัพนะครับ 3,000 นายนะครับยื้อ การรบ นะครับกับขงเบ้งที่ตอนนั้นมีกำลังถึง 300,000 นาย ได้นานมากๆนะครับผมจนกระทั่งขงเบ้งถอดใจแล้วก็ต้องไปตีอ้อมทางอื่นแทน นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเฮกเจียวเนี่ยนะครับก็มีความสามารถในเรื่องของการบัญชาการ นะครับในการป้องกันเมืองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมในการตั้งค่ายนะตอนนั้นนะครับผม เอาล่ะ นี่คือเรื่องราวนะครับเบื้องต้นนะครับของเฮกเจียวใน วรรณกรรมสามก๊กนะครับต่อมาเรามาทำความรู้จักกับเฮกเจียวในเกม Epic War Thrones กันบ้างครับผม ป้ายคำสั่งอยู่ที่ป้าย9นะครับผมหมู่เป็นพลทวนนะครับผม stat พื้นฐานครับผม มีค่า defense สูงสุดรองลงมาคือ strength นะครับแล้วก็เป็น INT speed นะครับพอๆกันนะครับผมแล้วก็มีเสน่ห์กับรัฐที่ค่อนข้างน้อย เอาล่ะครับเรามาดูที่ skill ขุนพลกันบ้างครับ skill ขุนพลชื่อว่าแผนบุกป้องบกป้องปกแผนบุกป้องปกนะฮะขออภัยด้วยครับเมื่อกี้นี้อ่านผิดนะฮะเอฟเฟกเป็นปัญญากลุ่ม buff นะครับสร้าง damage พลังปัญญานะครับใส่ศัตรูนะครับ 120% นะครับและเพิ่มป้องกันให้กับตัวเอง 30% ต่อเนื่อง 10 วินาที นะครับผม skill นี้น่าสนใจตรงที่ว่า ปกติ skill ป้องกันอื่นๆเนี่ยจะเพิ่มเป็นหน่วยนะครับจะเพิ่มเป็นหน่วยนะครับอย่างซุนเกียนอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มป้องกัน 100 หน่วย แต่เฮกเจียวเนี่ยนะครับเพิ่มป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ ถ้าเป็นขุนพลหลักก็น่าจะถึกพอสมควรเลยทีเดียว นะครับผมต่อมาเรามาดูที่ skill 1กันบ้างครับผม skill 1ชื่อว่าลุกขึ้นอีกครั้งเป็น skill บัญชาการเอฟเฟกเป็นรักษาครับผมรายละเอียดเขาบอกว่าทุกครั้งครับที่ขุนพลที่ไม่ใช่ขุนพลเดินเท้าฝ่ายมิตร2คนถูก damage แล้วนะครับผมไม่รวม damage ต่อเนื่องหรือ damage โจมตีทั่วไปเนาะ จะมีโอกาส 40% นะครับฟื้นฟูกำลังพลของเขาค่าหนึ่งนะครับอัตราฟื้นฟูสูงสุดที่ 100 นะครับอันนี้มันเลื่อนไม่ได้ผมมาดูเดบุกยึดดีกว่า นะครับเนี่ย นะครับอัตราฟื้นฟูสูงสุดที่ 100% นะครับขึ้นอยู่กับปัญญาของเฮกเจียวนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะเอาเฮกเจียวลงทัพนะครับต้อง up INT นะครับ up ปัญญานะครับ up INT ให้เขานะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนของเรา2คนนะครับผมแต่ย้ำนิดนึงนะครับว่า เวลาจะเอาเฮกเจียวลงทัพนะครับขุนพลอีก2ตัวนะครับจะต้องไม่ใช่ขุนพลเดินเท้า เป็นดาบอะนะครับไม่ใช่ขุนพลดาบนะครับจะเป็นม้าก็ได้เป็นทวนด้วยกันก็ได้นะครับหรือเป็นธนูก็ได้นะครับแล้วถ้าถูก skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ขุนพลนะครับ skill active หรือ skill combo นะครับก็จะมีโอกาส 40% ฟื้นฟู นะครับจะมีโอกาส 40% ฟื้นฟูนะครับก็เป็น skill บัญชาการด้วยนะครับแล้วก็ออกต่อเนื่องไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจดีทีเดียวนะครับผมมีวิธีการเดียวที่ป้องกันได้ก็คือห้าม heal นั่นเองนะครับถึงจะแบบขัดเรื่องของการ heal ของเฮกเจียวได้นะครับก็ถือว่าเป็น ตัวละครหนึ่งครับที่มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหากใครจะนำลงไปจัดทัพ นะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ การจัดทัพและการเลือก skill กันนะครับผมโดย concept ของเฮกเจียวนะตรงนี้นะครับผมเป็น support กึ่ง tank นะครับแต่ผมแนะนำเป็นตัว support มากกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะให้ไปยืนหน้าหรือยืนหลังนะครับอันนี้ก็เลือกได้ตามสะดวกนะครับ เอาล่ะ ถ้าเป็น skill active นะครับผมสิ่งที่เฮกเจียวกลัวอย่างเดียวก็คือ กลัวห้าม heal นะครับกลัวห้าม heal เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมีการล้าง buff ล้าง debuff นะครับล้าง debuff ของศัตรูล้างห้าม heal ของศัตรูนั่นเอง นะครับแล้วก็กลัว damage ต่อเนื่อง นะครับสองอย่างเนาะ นะครับกลัว1 damage ต่อเนื่องแล้วก็2คือกลัวห้าม heal นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับใส่ skill นะครับที่เป็นล้าง buff น่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะครับผม อย่าง skill แรกของยิงโกยนะครับก็น่าจะ work นะครับน่าจะ work เลยทีเดียวนะครับสำหรับใส่ให้กับตัวของเฮกเจียว นะครับ skill ใส่คุณตรงนี้นะครับก็จะเป็นการล้าง debuff ให้เพื่อน แล้วก็เพิ่มพลังยุทธปัญญาและความเร็วโจมตีด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ นะครับผมอีก skill หนึ่ง นะครับที่เหลือก็ลองเลือกเอาตามสะดวกเนาะนะครับเลือกเอาตามสะดวกนะครับอาจจะเป็น heal เพิ่มนะครับ skill แรกของบีตกนี่ก็ใช้ได้ ซุน heal ถอนฟืนใต้กระทะนะครับก็ไปขัดสาย active ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลือกเอาตามชอบเนาะนะครับ โอเคอันนี้เล่าหยีนี่ก็ใช้ได้นะครับเล่าหยีนี่ก็ใช้ได้นะครับ skill บ้านเมืองสงบ นะครับต่อมาที่ skill ระดับ S กันบ้างนะครับ skill ระดับ S นะครับที่ล้าง debuff นะที่ล้าง debuff ก็จะมี skill แรกของโจจูชื่อว่าจักรจันทร์รอบคาบนะครับก็จะเป็นการล้าง debuff ขุนพลฝ่ายเรา2คนแบบสุ่มแล้วก็แจกต้านทาน1ครั้งให้กับเพื่อน นะครับ โอเค นะครับแล้วก็ อีก skill หนึ่งนะครับที่เป็นล้าง debuff เหมือนกันนะครับก็คือ skill แรกของกุยแก นะครับที่ชื่อว่า10ชนะ10แพ้นะครับก็จะเป็นล้าง debuff นะครับให้เพื่อนเรา2คนแล้วก็ล้าง buff ให้ศัตรู2คนด้วยแล้วก็สร้าง damage ตามจำนวน buff ที่ศัตรูมีนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับใส่ให้เฮกเจียวได้ นะครับ ที่เหลือก็ เลือกเอาตามสะดวกแล้วกันนะครับเลือกเอาตามสะดวกนะครับใครชอบ skill ไหนนะครับก็เลือกเอา skill นั้นเนาะนะครับแล้วก็เป็นเน้น skill support นะครับผมใส่ heal ก็ได้นะครับผมใส่ heal ก็ได้นะครับ ไปยืนแท้งด้านหน้าใส่ skill แรกของเสี่ยวเกี้ยวนี่ก็ work นะครับผมหรืออาจจะใส่ skill นะครับแรกของโลติดนะครับโลติดนี่ก็ถือว่าน่าสนใจ skill แรกของไต้เกี้ยวนี่ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับผมสำหรับการเลือก skill นะครับที่เหลือก็ดู skill ที่มีนะครับ skill ที่ดีคือ skill ที่มีนะครับผมเรามาดูในเรื่องของการจัดทัพกันบ้างนะครับผมพันธนาการไม่มี นะครับเพราะนั้นเลือกจัดทัพไปตามสะดวกครับเรามาดูที่เขาแนะนำกันส่วนใหญ่เขาใช้จัดทัพแบบไหนอันนี้เป็นทัพ3สีครับจูล่งเป็นจ๊กเฮกเจียวเป็นวุยจิวไทเป็นง้อนะครับแล้วใส่ skill รวมวีรบุรุษนะครับเน้น damage จูล่งหนักๆนะครับผมก็ได้นะครับอันนี้ได้นะครับเอาจูล่งยืนหน้ารับตีนนะครับผมเฮกจิวคอย heal เรื่อยๆจิวไทก็ถึกนะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้นะครับเฮกเจียวเป็นตัว support เนาะเนี่ยครับใส่รับมือเข้มงวดอันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมของโลติดเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปนะครับกองค้ำจุนนะครับของโซบุนกี heal เหมือนกันนะครับผมใส่ไร้คนนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทับวุยล้วนนะครับผมอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า เราให้แหหัวตุ้นเนี่ยนะครับเป็นตัวรับตีนนะครับผมเป็นตัวรับตีนครับเพื่อที่จะ ออก skill counter นะครับ skill counter แล้วก็เฮกเจียวนะครับเวลา แฮหัวตุ้นนะครับผมโดน skill เฮกเจียวก็ heal แฮหัวตุ้นก็เคาน์เตอร์อะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเจ้ากันนะครับผมแถมได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าแฮหัวตุ้นมี heal ไงนะครับผมแล้วก็ศัตรูโดน damage นะครับจากการเคาน์เตอร์ของแฮหัวตุ้นอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ อันนี้ก็ทับ3 4เหมือนกันนะครับเฮกเจียวจะปรับเป็นแท้งนะเพราะว่าหัวโตตัว heal นะครับ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆเมื่อกี้นี้นะครับผมเปลี่ยนจูลงเป็นเตียวหุยนะครับอันนี้ก็คล้ายกันกับเมื่อกี้นี้นะครับแต่อันนี้เป็นสาย combo นะครับ นะครับแจกใบนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับเฮกเจียวจะใส่วุยล้วนก็ได้นะครับผมหรือจะใส่ผสม3สีแบบนี้ก็ย่อมได้นะครับผมสุดท้ายเป็นเรื่องของการเลือกขุนพล ในการจัดนะครับให้กับตัวของ เฮกเจียวนะครับผมเลื่อนขั้น นะครับในนี้ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นอันนี้นะครับ พลขวาน นะครับอันนี้น่าจะ work สุดนะครับ อันนี้ work สุดแล้วนะครับ เรามาดูพรสวรรค์ครับพรสวรรค์ก็น่าจะมาสายนี้นะครับผม ถูก damage ลดลงนะครับผม ถูก damage ลดลงนะครับผมแล้วอาจจะมาสายนี้เพิ่มก็ได้นะครับเพิ่มก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวก็จะเป็นเนี่ย1 2 3แล้วก็4 5เนี่ยจัดประมาณนี้นะครับผมก็ จบแล้วนะครับผมสำหรับการวางแผนจัด skill จัดนะครับ ทีมนะครับให้กับเฮกเจียวนะครับ concept ก็จัดประมาณนี้เป็นตัว support นะครับแล้วก็แจก heal ให้เพื่อนๆนะครับอย่างที่บอกไปคือเขากลัวต้าน heal นะครับกับกลัว damage ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะสำหรับคลิปนี้ครับหากใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ